น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ ความเดิมในตอนที่แล้วเงือกน้อยแอร่าถูกเจ้าปีศาจจับตัวไว้ แต่นั่นเป็นแค่แผนการของเจ้าปีศาจเท่านั้น แท้จริงแล้วเจ้าปีศาจมันต้องการอะไรกันแน่ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ยายแอลัวป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ รอก่อนนะฉันจะรีบไปช่วย <laughs> แอลัวแอลัวเธออยู่ไหนเนี่ยแอลัว อุ๊ยแย่แล้ว นะนะนะลูกปุดนะลูกปุดช่วยด้วยค่ะนะลูกปุดช่วยด้วยค่ะนะลูกปุด
เกิดอะไรขึ้นนางหนู มีใครทำอะไร
ก็โทรศัพท์หนูสิดันมาแบตหมดนะลูกปุดไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยเวรกรรมอะไรเนี่ยต้องมาเจอนางเงือกติงตองแบบนี้
อ้าวนะลูกปุดไม่มีที่ชาร์จก็บอกกันดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องมาว่ากันเลยงอนแล้ว แอลัวแอลัวเธออยู่ไหนเนี่ยแอลัว เออใช่โทรหายายแอลัวดีกว่า
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome.
สายไม่ว่างหรือแบตหมดเนี่ย แอลัวแอลัวเธออยู่ไหนเนี่ยแอลัว
ไปไหนแล้วจ้าน้องสาว
พี่จ๋าทางไปทะเลดำไปตรงไหนเหรอจ๊ะ
โอ้ จะไปหางานทำหรือจ้าน้องสาว
พอดีหนูจะไปช่วยเพื่อนนะจ๊ะ
อืม ทางไปทะเลดำมันไกล แถมยังอันตรายด้วยนะ
เพื่อนน้องดาวโดนปีศาจจับตัวไปอะจ้ะ ยังไงหนูก็จะต้องไปช่วยเพื่อนให้ได้เลยจ้ะ
นี่พี่เห็นจากความรักที่น้องสาวมีต่อเพื่อนนะ พี่จะบอกทางให้ก็ได้ ไม่เคยช่วยใครง่ายๆเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้ะพี่จ๋า
พี่คิดร้อยแปดสิบละกัน
ฮะอะไรคะร้อยแปดสิบ
ก็แค่บอกทางไง
อ้าวเสียตังค์ด้วยเหรอ
แหม สมัยนี้ไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้หรอกน้องสาว
โอเคงั้นห้าสิบบาทละกัน
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ร้อยยี่สิบ
อืมห้าสิบบาท
เก้าสิบ
ขอห้าสิบบาท
หกสิบเต็มที่
เต็มที่สามสิบ
ห้าสิบห้ามต่อ
โอเคห้าสิบก็ห้าสิบ
เอ๊ะต่อไปต่อมาเหมือนจะขาดทุน
แต่ตอนนี้หนูยังไม่มีเงินนะติดไว้ก่อนนะคะ
โอ้ สรุปคือไม่มีตังค์
มีแต่ติดไว้ก่อน
ก็ได้ก็ได้ อย่าลืมเอามาจ่ายแล้วกัน
บอกทางมาเร็วพอดีหนูจะรีบไปช่วยเพื่อน
เดินตรงไป
เดินตรงไป
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เดินตรงไปอีกที
เดินตรงไป
ไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วแหละทะเลดำอ่ะ
อ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรอ
อย่าลืมเอาตังค์มาจ่ายด้วยนะน้องสาว
เสียเวลาจริงๆเลย
เอาละสิ นึกว่าจะมาเจอเจ้าโลมาใจบุญ แต่ดันมาเจอเจ้าโลมาจอมกวนซะได้ ไม่งั้นป่านนี้น้องดาวคงไปช่วยเงือกน้อยแอร่าออกมาได้แล้วล่ะ เส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร น้องดาวจะช่วยเพื่อนรักเงือกน้อยแอร่าออกมาได้หรือไม่ โปรดติดตามได้ในตอนหน้านะครับ
Had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had.